มนุษย์โทลุน หนึ่งในมัมมี่ธรรมชาติจากหนองน้ำที่มีชื่อเสียงมากที่สุดที่พบในประเทศเดนมาร์กในสภาพที่สมบูรณ์มาก เขาตกเป็นเหยื่อของพิธีบูชายัญมนุษย์โดยการแขวนคอเพื่อบวงสรวงเหล่าทวยเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ศพโบราณที่พบในพรุหรือบริเวณที่ลุ่มมีน้ำขังตลอดปี ซึ่งเป็นแหล่งสะสมของซากพืชตกค้าง นักวิชาการเรียกศพที่พบในพรุว่า Box Body หรือหมายถึงร่างมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่จมอยู่ในพรุ มนุษย์โทนลุนเป็นร่างมัมมี่ตามธรรมชาติของชายที่อยู่ในช่วง 400 ปีก่อนคริสตศักราช หรือประมาณ 2,400 ปีมาแล้ว ค้นพบเมื่อปี 1950 โดยครอบครัวชาวเดนมาร์กที่กำลังขุดเอาถ่านหินเลนขึ้นจากบริเวณที่ลุ่มมีน้ำขังใกล้บ้าน เพื่อนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิง ได้พบเข้ากับร่างไร้ชีวิตของชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง ซึ่งจมอยู่ใต้น้ำตื้นของพรุ ในสภาพร่างที่สมบูรณ์ท่ามกลางพงหญ้าและมอสเหนือพื้นโคลนของพรุ ซึ่งเต็มไปด้วยซากพืชเน่าเปื่อยที่ทับถมกันอยู่ ศพนั้นอยู่ในท่านอนขดงอตัวเหมือนทารกในครรภ์ ใบหน้าเรียบเฉยดูสงบเยือกเย็น แต่ที่คอนั้นมีเชือกหนังเส้นหนึ่งผูกเป็นบ่วงคล้องติดอยู่ด้วย ลายนิ้วมือและริ้วรอยบนใบหน้ายังคงปรากฏอยู่อย่างชัดเจน ใบหน้าของเขาดูสงบเยือกเย็น จากการตรวจเอ็กซเรย์พบว่าศีรษะของชายผู้นี้ไม่ได้รับความเสียหาย หัวใจปอดและตับก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี เขาเสียชีวิตเมื่ออายุประมาณ 40 ปี มีความสูง 161 เซนติเมตร ซึ่งมีรูปร่างค่อนข้างเตี้ย นักโบราณคดีเชื่อว่าโทนลุนแมนเป็นเหยื่อที่ถูกสังเวยในพิธีบูชายัญมนุษย์ โดยพบร่องรอยของการแขวนคอด้วยเชือกหนังที่ยังคงคล้องอยู่ที่คอของศพ ก่อนที่จะมีการนำร่างไปฝังลงในพรุ โดยจัดท่าทางให้งอตัวคล้ายทารกในครรภ์ นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าศพที่แช่อยู่ในน้ำเย็นจัดที่มีสารสแฟกนันจากหญ้ามอส ซึ่งทำให้น้ำมีสภาพเป็นกรดอย่างอ่อน และมีปริมาณออกซิเจนต่ำ จนจุลินทรีย์และแมลงรวมทั้งสภาพแวดล้อมโดยรอบไม่สามารถทำให้ศพเน่าเปื่อยย่อยสลายได้ ทีมนักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีของพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเดนมาร์กได้ศึกษาส่วนลำไส้ใหญ่ของมนุษย์โทลุนอีกครั้งหนึ่ง พบเศษอาหารมื้อสุดท้ายที่รับประทานก่อนเสียชีวิต ซึ่งเป็นอาหารมื้อพิเศษเป็นข้าวบาเล่ต้มกับเนื้อปลาชนิดที่มีไขมันสูงเล็กน้อย บ่งชี้ว่าชายวัยกลางคนผู้เคราะห์ร้ายได้ตกเป็นเหยื่อของพิธีบูชายัญมนุษย์เพื่อการบวงสรวงในยุคเหล็ก นอกจากนั้นยังพบเมล็ดวัชพืชจำพวกหญ้าและเกสรดอกไม้ที่ไม่ใช้เป็นอาหารปะปนอยู่หลายชนิด รวมทั้งมีส่วนผสมของวัสดุต่างๆ อย่างเช่นเม็ดทราย ผงถ่าน และเศษอาหารที่ไหม้ติดอยู่บนก้นหม้อดินเผารวมอยู่ด้วย ดร.นีน่า นิลเซน ผู้นำทีมนักวิจัย กล่าวว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเป็นสิ่งปนเปื้อนในอาหาร แต่น่าจะเป็นส่วนประกอบที่คนยุคเหล็กตั้งใจผสมเข้าไป เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมบางอย่าง โดยมนุษย์ทอนรุนได้กินอาหารมื้อพิเศษนี้เข้าไปก่อนเสียชีวิตราว 12-24 ชั่วโมง ทีมผู้วิจัยยังพบไข่พยาธิในลำไส้ใหญ่ของมนุษย์โทนลุน ซึ่งอาจปนเปื้อนมากับเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุกหรือน้ำดื่ม รวมทั้งยังพบปรสิตอีกหลายชนิด ทั้งพยาธิแส้ม้า พยาธิไส้เดือน และพยาธิตัวแบน ซึ่งปรสิตชนิดหลังสุดนี้ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งแรกในบรรดาร่างมัมมี่ที่ขุดได้จากพรุของยุโรป การที่น้ำซึ่งขังอยู่ในพรุเป็นกรดอย่างอ่อนและมีปริมาณออกซิเจนต่ำมาก ทำให้ร่างของมนุษย์โทนรุนยังคงสภาพเหมือนยังมีชีวิตอยู่ แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานกว่า 2,400 ปีแล้วก็ตาม โดยร่างมัมมี่นี้ยังคงมีลายนิ้วมือและริ้วรอยบนใบหน้าปรากฏอยู่อย่างชัดเจน จัดว่าเป็นร่างมัมมี่ที่มีสภาพดีที่สุดในบรรดาศพโบราณที่ขุดได้จากพรุหลายแห่งของยุโรป